เราย้อนไปดูในประวัติศาสตร์นะครับผู้พรรคเฉพาะกิจเกิดขึ้นจากผู้นำจริงๆ เสรีปนังคศิลาการเมืองตั้งแต่ปี
อ่ะ
2498 นะฮะตั้งขึ้นโดยจอมพลป.พิบูลสงคราม
อืม
ซึ่งมารองรับการเลือกตั้งปี 2500 แต่เป็นการเลือกตั้งที่เขาบอกว่าโกงมากที่สุดก็เลยถูกรัฐประหารโดยจอมพล
อืม โดย
จริต
สฤษดิ์ธนรัตน์แต่จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ยังไม่ทันตั้งพรรคท่าน
อ่า
ครับ
เสียชีวิตก่อน
ครับ
เลยจอมพลถนอมกิติขจรนะครับ
ครับ
เข้ามาสวมแทนและตั้งพรรคสหประชาไทย
อืม
ครับ 2511
นะครับ
ต่อมาพรรคที่เห็นเป็นรูปธรรมที่พูดกันมากที่สุดคือพรรคสามัคคีธรรมในปี 2535
ไม่ใช่เป็นรูปธรรมพูดมากที่สุดคนอยู่ร่วมสมัย
คนอยู่ร่วมสมัยที่สุด
ครับ
นะครับของนายทหารจปร
ใช่
5นะครับพ.ศ.
ที่
2534 นี่ตอนนั้นมีพรรคเทพกับพรรคมาร
ครับ
และ
และปี2561
มามีรูปก่อรูปขึ้นก็คือพรรค พลังประชารัฐ
พรรคพลังประชารัฐจัดตั้งโดยคสช.
ค
ต้องบอกกันนะ
สช. 3 ป.ต้องการที่จะอยู่ในตำแหน่งต่อไป
ครับและจัดตั้งหลัง ร่างรัฐธรรมนูญประกาศใช้เพราะ
รับ ถูกต้อง
ตั้ง
ฉะนั้นรู้กติกา
เสร็จแล้วพอปีต่อมาเนี่ยหลังเลือกตั้งปี 66 เนี่ยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต้องการที่จะอยู่ในตำแหน่งต่อไปเลยจัดตั้งพรรคอีกหนึ่งพรรค
คือ
พรรครวมไทยสร้างชาตินะ
เพราะตอนนั้นเนี่ย
นี่
ปผู้พี่ยึดพลังประชารัฐแล้ว
ปอผู้น้องล่ะ
ไม่สามารถไปรวมกันได้
ไม่ได้แล้ว
ปผู้น้องเลยต้องตั้งพรรครวมไทยสร้างชาติมาดูปผู้พี่พลังประชารัฐที่เกิดขึ้นในปี 2561
ซึ่งตอนนี้เขาบอกว่าเป็นการเริ่มต้นของจุดจบพรรคพลังประชารัฐ
พรรคพลังประชารัฐก่อรูปขึ้นมาเพื่อรองรับ
ถูกต้อง
อำนาจของคสช.
ครับ
และเข้าสู่อำนาจมีสสเต็มพรึดไป160กว่าคน
116 คน
116 คนพอรอบสองเหลือ40
ฮะ
คน
40 คน
40 คน
และปัจจุบันพลังประชารัฐอกตรมอกแตกเหลือจริงๆ
20
20 คนที่เป็นสมาชิกพรรค
เหลือไม่ใช่เหลือจริงเหลือในชื่อ20เหลือจริงไม่ถึง
เอา
เหลือจริงถึง10อ่ะ
นี่คุณจะเอาอะไรมากระแทกใจลุงป้อมขนาดนั้นน่ะ
ตอนนี้
พูดความจริง
40ที่ตามชื่อนะครับไปอยู่กับผู้กองเนี่ยฮะ ไอ้กล้าทำเนี่ย20แล้วอยู่กับพลังประชารัฐเดิมเนี่ย20แต่ถ้าเลือกตั้งเมื่อไหร่เนี่ยหายแน่นอน
และที่ผมบอกตอนแรกนี่เห็นไหมเสนอชื่อเป็นนายกไม่ได้
ไม่ได้ไง
เพราะ20 คน
ต้อง25
เอางี้ใน20 คนเนี่ยลองขยับนิดเดียวเราจะเห็นภาพสมมุติเพชรบูรณ์ขยับเพชรบูรณ์ขยับเพชรบูรณ์เนี่ยมีสส6 คนครับ
ครับ
เพชรบูรณ์กับกำแพงเพชร ฝั่งนี้ 2 3 คน
กำแพงเพชร3 คน ตีต่างว่าสระแก้วในตระกูลเทียนทองขยับอีก2 คน
ครับ
จบเลย ลุงป้อมก็จะเหลือน้อยมากครับเห็นไหมล่ะ เพราะฉะนั้นภาพของพรรคพลังประชารัฐ
ลุงป้อมก็จะเหลือ2 คนไง
คือ
ลุง
ลุงกับคุณไพบูลย์
กับ คุณไพบูลย์เป็นสสผมไม่
ไม่ได้เป็น
ไม่ได้เป็น
ได้เป็นไงเพราะฉะนั้นเลือกตั้งไม่ว่าจะเกิดขึ้นปี 68 ปีนี้ หรือว่าเกิดขึ้นทั่วไปในปี 70 เนี่ยให้จับตาว่าพลังประชารัฐจะเหลือไหมจะเป็นบทจบของพรรคเฉพาะกิจไหม
นี่ลุงป้อมตอนนี้เหลือ20แต่อีกฝั่งหนึ่งที่เป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐแล้วย้ายไปแตกค่าย
ย้ายไปแล้ว
ในนามของ
กล้าทำ
พรรค กล้าธรรมในทีมผู้กองเขามี20เหมือนกัน
20แต่เขามีไว้ก่อนแล้วอีก4เป็น24
แล้วก็บอกว่าเนี่ยหลังเนี่ยต้นเดือนมกราเนี่ยเขาจะเปิดตัวอีกเยอะ
เปิดตัวแบบคนที่อยู่ในเครือข่ายแล้วอยู่พรรคต่างๆบอก60
แล้ว นักการเมืองด้วยที่จะลงเลือกตั้งด้วย
ถูก
นี่พรรค
60 เลยเหรอโอ้
ทีมผู้กองย้ายเข้าไปอยู่ในทีมพรรคกล้าธรรมนัส
เฮ้ยกล้าทำ
กล้าทำ
กล้าทำไม่มีนัดครับ
<laughs> ก็มีธรรมนัสเข้าไปด้วย
วงเล็บนะอ๋อ
นัดคุณเติมเอง
ยกเข้าไปปุ๊บมันมีภารกิจของเขาอยู่เช่นเดียวกัน
ตอนนี้เดิมเนี่ยเขามีกล้าทำก็มี4อ่ะที่มาจากพรรคเล็กไงแล้วไป 20ก็ไป24เลย
ใช่ที่บอก ฮะ 24 24
นี่ถ้าไปอีกคนนึงเสนอได้
แต่เสนอชื่อไม่ได้เพราะว่า
เพราะไม่เคยส่งมา
ไม่เคยส่ง
อ่ะเป้าหมายของผู้กองธรรมนัสเนี่ยเป้าหมายใหญ่ๆนะต้องการเป็นหัวหน้า
ครับ ครับ
แต่ตอนนี้คือเป็นที่ปรึกษาไปก่อน
ครับ
นะเป็นหัวหน้ากว่านะ
ภารกิจของพรรคกล้าธรรมและผู้กองธรรมนัส สร้างฐานอำนาจทางการเมืองร้อยเชื่อมกับอำนาจของรัฐบาล นะครับและเป็นหนึ่ง ใน faction สำคัญทางการเมือง
เน้นบ้านใหญ่ไม่เน้นกระแส
ไม่เน้น
ถูก
ไม่เน้นกระแสเน้นบ้านใหญ่
ผมเน้นยิงตรง
ยิงตรง
เอานี่ผมรับรองว่ากลุ่มนี้ ยิงเป้าแม่น รับรองเลย
แนวโน้มของแนวโน้มผู้กองเนี่ยก็มีสองทางเลือกคือทำกล้าทำให้เข้มแข็งกับการไปซบเพื่อไทยเลยแต่ถ้าให้เลือกเนี่ยเขาเลือกทำกล้าทำให้เข้มแข็งมากกว่า
และก็
นี่เขารู้เรื่องเรื่องหนึ่ง
ครับ
การไปอยู่ในคนตัวใหญ่จะเป็นหนึ่งแค่ faction แต่ถ้าทำพรรคเองสามารถมีองคาพยพเอง
แต่การเมืองคือการเมืองคือการต่อรอง
การเมืองคือการต่อรอง
โอ้นี่ถ้าเลือกตั้งมาได้ตั้ง30หรือว่า 4
และ พรรคเฉพาะกิจอีกพรรคหนึ่งซึ่งตั้งใหม่ปี 2565เนี่ยนะ
โอ้โหนี่ ครับ
นั่นก็คือพรรครวมไทยสร้างชาติ
รวมไทยสร้างชาติ
ที่มาของรวมไทยสร้างชาติเกิดขึ้นจาก
จะอยู่ไหม ลุงตู่
กลุ่มนั้นแหละครับ
80% ได้ไหมที่มาจากเสียงคะแนนนิยมของลุงตู่
36 คน
เป็นไปได้
80% ได้
ก็เป็นไปได้
มันไม่ได้นะผมว่านะมาจากลุงตู่
คือ 13คนที่เป็นปาร์ตี้ลิสต์มาจากลุงตู่ล้วนๆ
ปาร์ตี้ลิสต์ลุงตู่เลย13แล้ว
เพราะฉะนั้นลุงตู่จะทรงอิทธิพลอยู่แม้ว่าจะเป็นองคมนตรีไม่เกี่ยวการเมืองแต่ในพรรคไปอิงลุงตู่มาทางการเมืองอยู่มีทีมกปปส.
ครับ
ครับ
เราจะเห็นว่า36คนได้รัฐมนตรีมา3 บวก 1นี่รัฐมนตรีที่เป็นกลุ่มการเมือง พีรพันธ์เอกนัฏและสุชาติ
อันนั้นตัวแทนลุงตู่ป่ะ
แถมหนึ่งก็แถมลุงตู่ไปนี่ไง นี่
รัฐมนตรีช่วยกลาโหม
รัฐมนตรีช่วยกลาโหม
ภาพลักษณ์ตอนนี้ยังเชื่อมโยงไหม ยังเชื่อมโยงกับลุงไหม
เชื่อมโยงยิ่งเชื่อมโยงหนักเพราะว่าหัวหน้าพรรคเนี่ยไปโพสต์รูปลุงตู่
ใช่
ถ่ายคู่กับลุงตู่
ตอนนี้รวมไทยสร้างชาติข้างในละส่ำครับ
แล้วสัมไหม อะไรบ้าง
ละส่ำเพราะอะไรหนึ่ง สมาชิกไม่ค่อยเชื่อถือศรัทธาหัวหน้าพรรค
ครับ
เพราะหัวหน้าพรรคเอาหลังไปพิงลุงตู่
และหัวหน้าพรรคช่วยเหลือสมาชิกไม่ได้
ใช่
สมาชิกพรรคเริ่มทยอยลาออกและที่ผ่านมาการมาของภูริพันธ์เนี่ย support จากลุง
เห็นไหม
และบิ๊ก
อดีตรัฐมนตรีอุตสาหกรรมคุณปุ้ย ที่อยู่นคร
โอ้
นะนครศรีธรรมราชโพสต์แบบไปแน่
ไปไหม
จบแล้ว
จบแล้วเหรอ
จบแล้ว
สำหรับรวมไทยสร้างชาติ
ก็นี่พีรพันธ์ไม่สามารถรวมเป็นหนึ่งได้
ครับ
หัวหน้าพรรคกับเลขาพูดคุยกันรู้เรื่องไหมตอนนี้
ถามคุณนั่นแหละอยู่จะถามคนอื่นดิ คิดว่ารู้เรื่องไหมคุณพันธ์
<laughs> อันนี้ผมถามประกอบ
ไม่ที่คิดว่าคุยรู้เรื่องไหม
ผมว่าคุยกันยากนะแต่เลขาทำหน้าที่เจรจาความจนดับร้อนข้างในได้
หัวหน้าพรรคเอาหัวหน้าพรรคกับคนหลังฉากเนี่ย
ตอนนี้คุยกันไม่ได้แล้วครับ
เอาละสิ
ว่า พอหลังจากที่คนที่ผลักดันเกิดพรรครวมไทยสร้างชาติเป็นองคมนตรีมันออกหน้าไม่ได้
ออกหน้าไม่ได้นะ
ใช่
นะ
แล้ว
ตอนนี้คุณพีรพันธ์กับการบริหารในรวมไทยสร้างชาติมีปัญหากันมาก
เพราะฉะนั้นจับตาอีกหนึ่งพรรคคือนอกจากพลังประชารัฐแล้วรวมไทยสร้างชาติจะ ทิศทางจะเป็นยังไงคำถามต่อไป การเลือกตั้งที่จะขึ้นไม่ว่าจะเกิดขึ้นในปีนี้หรือว่าปี 70 เนี่ยโอกาสของพรรคใหม่ๆจะเกิดขึ้นเนี่ยเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน
ซึ่งไปโฟกัสเนี่ยผมว่ายากมากนะ
นะ
ทำไมยาก
และก็ตอนนี้เขาบอกว่าพรรค ที่เกิดใหม่ส่วนใหญ่เนี่ย
ครับ
ที่เป็นพรรคข้าราชการอะไรเงี้ยนั่นหมายถึงพรรคโอกาสใหม่อะ
โอกาสใหม่อะ
เอาพูดตรงๆเนี่ยการทำพรรคการเมืองหลังรัฐประหารต้องทำสดๆนะ
สดๆใช่ไหม
แต่ตอนนี้อำนาจรัฐประหารมัน
โอ้มันเลย มัน
จืดจาง
จืดจาง
ไปหมดแล้ว
รัฐประหารตั้งแต่ปี 57 นู่น
เอาแต่พรรคเดิมเสื่อมถอยแล้วอยากได้ทางเลือกใหม่ก็เป็นโอกาสไหม
อันนั้นโอกาสแต่ปัญหาตอนนี้พรรคใหม่ที่เป็นทางเลือกใหม่ของชาวบ้านเนี่ยกลายเป็นพรรคสีส้ม
คือตอนนี้ก็บอกว่าในฝั่งอนุรักษ์นิยมเนี่ยค่อนข้างเคว้งคว้าง
อืม
ไม่มีพรรคที่เป็นแก่นแกนไง
ถ้างั้นเรารวมพรรค ที่ไม่เป็นแก่นแกนปั่นป่วนมารวมกันเป็นหนึ่งได้ไหม
ตอนนี้พรรคเพื่อไทยกำลังทำอยู่
เอา
ในการรวมพรรคต่างๆ
แต่ฝั่งอนุรักษ์นิยมจะดึงมารวมกันเป็นหนึ่งได้ไหม
ไม่ได้แล้วไม่มีเสน่ห์ไม่มีอำนาจ
เพราะฉะนั้นโอกาสเกิดพรรคใหม่ยากแต่โอกาสของพรรคโอกาสใหม่ที่เกิดขึ้นน่ะ
ครับ
มีโอกาสที่จะสร้างพรรคใหม่ขึ้นมาได้ไหม
เขาเนี่ยตอนนี้ก็เหมือนกับม็อบเหมือนกับนักร้องเหมือนกันคือจุดให้ติดก่อน
ครับ
จุดให้ทุนเห็นนักเลือกตั้งเห็นว่าอันนี้จะเป็นทางเลือกใหม่นะ
ครับ
ตอนนี้ยังไม่ใช่
โอกาสสำหรับคนไทยทุกคน
นี่พรรคโอกาสใหม่ตั้งขึ้นมาโดยกลุ่มข้าราชการเกษียณ
อันนี้เขาพูดของเขาเอง
มีอดีตข้าราชการกระทรวงมหาดไทยและอดีตข้าราชการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ
ครับ
นะครับมีอดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีมีอดีตผู้ช่วยสส
เขาเลยบอกว่าพอเป็นข้าราชการกระทรวงมหาดไทยเก่าข้าราชการกระทรวงทรัพย์เก่าเลยเนี่ยเขานึกถึงบิ๊กชิง
ครับ
กับบิ๊กตุ๋ม
กับบิ๊กตุ๋ม ว่าอยู่ข้างหลัง
ใช่
และไปโยงถึงทุน
มันโยงถึงทุนเพราะโครงสร้างตอนนี้มีตัวแทนกลุ่มทุนเข้าไปฝังอยู่ในนี้ด้วย
แต่จะบอกว่าพรรคโอกาสใหม่ไม่มีโอกาสหรอก
เหรอ
เพราะ
นะเพราะดูโครงสร้างของ
ครับ
คะแนนปัจจุบันเนี่ยนะเราจะเห็นว่าคะแนนหลักๆอยู่ตรงนู้นนะสามพรรคนู้นเป็นแกน
พรรคประชาชน151พรรคเพื่อไทย141พรรคภูมิใจไทย
นี่
รวมเป็นเท่าไหร่ครับ
71 363
พรรคเหล่านี้จะขยายตัวเพิ่มขึ้นทุกคนมีเป้าเพิ่มขึ้น
ครับ
ในขณะที่พรรคเล็กเนี่ยนะ ปัจจุบันมี44เสียงนะประชาธิปัตย์ประชาชาติชาติไทยเอาละเที่ยวหน้าลดลงเหลือ30เสียง
พัฒนา ครับโอ้เต็ม
ก็ถ้าไปรวมตรงนั้นก็400แล้ว
โอ้มันจะ
มันมีที่ว่างแค่นี้
คือตลาดไม่มีพื้นที่ว่าง
ไม่มีนะทีนี้เนี่ยที่บอกนะฮะว่าตอนนี้สีส้มหวังเท่าไหร่
270
สีแดงหวังเท่าไหร่
200 บวก
200
สีน้ำเงินน่ะ
100บวก
แล้วรวมเป็น
รวม
เดี๋ยวเปิด
570ความหวัง
570
ขยายสภาขยายสภา
ต้องเพิ่มเป็น 1,000ที่
อันนี้คือความหวังเกินจากจำนวนที่มีอยู่500
แต่ ที่บอกให้เห็นว่าเขาหวังอย่างนี้เนี่ยมันจะมีโอกาสแทรกไปไหมล่ะ
เพราะฉะนั้นในปี 2568 สิ่งที่น่าจับตามองคือพรรคเฉพาะกิจจะเป็นบทจบครั้งสำคัญไหมและโอกาสที่จะเกิดพรรคใหม่ๆขึ้นมาเพื่อรองรับการเลือกตั้งนั้นยากมากน้อยแค่ไหน